ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค
ถ้าจอประสาทตาเราเสื่อมนะคะ ก็จะส่งผลให้การมองเห็นแย่ลงค่ะ ตาพร่ามัวเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ส่งผลให้เกิดต้อลม ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อกระจกนะคะ คืออาการเหล่านี้นะคะ เกิดขึ้นจากจอประสาทตาเราเสื่อมค่ะ ซึ่งส่งผลให้มีปัญหาต่างๆกับดวงตาของเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพลอยงามตา ผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี จากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ งามตาจะมาพูดถึงโรคของดวงตาค่ะ ปัญหาดวงตาต่างๆนะคะ ตาพร่ามัว แพ้แสงวุ้นในตาเสื่อม ต้อหิน ต้อกระจก เบาหวานขึ้นตา จอประสาทตาเสื่อมค่ะ ดวงตาของเรานะคะมีความสำคัญ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ใส่ใจกับดวงตาของเรานะคะ อาการของต้อลม ตาแห้ง จะมีอาการระคายเคืองตา ตาเหมือนมีเม็ดทราย แสบตา น้ำตาไหลนะคะ แพ้แสง หากอาการเป็นมากนะคะ จะมีก้อนเนื้อขึ้นตรงหัวตานี้เป็นลูกกลมๆค่ะ หากมีก้อนที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะมีอาการน้ำตาไหลตลอดเวลาค่ะ นี่คืออาการของต้อลมค่ะ อาการของต้อเนื้อนะคะ แสบตา ระคายเคืองตา คันตา จะมีก้อนเนื้อนะคะ ก้อนเนื้อที่ออกไปจากดวงหัวตาของเรานี้จะเป็นเหมือนก้อนเนื้อที่แผ่ออกไปอย่างนี้นะคะ เหมือนรากไม้ที่จะยังเข้าไปในจอกระจกตาดำของเรานี่ค่ะ ถ้าก้อนเนื้อเข้าไปในกระจกตาดำต้องลอกตาค่ะ ตาต้อกระจก ตาพร่ามัว เหมือนมีหมอกมาบังตา มองไม่ชัด เป็นภาพซ้อนภาพเบลอนะคะ สู้แสงไม่ได้ แต่จะมองชัดในตอนกลางคืนค่ะสำหรับอาการต้อหิน ปวดหัว ปวดตา ความดันลูกตาสูง กระจกตาบวมหรือขุ่น ตาไม่สู้แสงค่ะ อาการของวุ้นในตาเสื่อม มองเห็นหยักใยหรือจุดด่างดำลอยไปลอยมา นั่นคือท่านใดที่มีอาการเหล่านี้นะคะ คือวุ้นในตาเสื่อมค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นเบาหวานขึ้นตา มองเหมือนมีหยักใยลอยไปลอยมา ตาพร่ามัว การมองเห็นแย่ลง แยกแยะสีได้ยากค่ะ มีโอกาสที่จะสูญเสียดวงตาได้นะคะ ปัญหาดวงตาต่างๆนะคะ ตาพร่ามัวแพ้แสงวุ้นในตาเสื่อมต้อหินต้อกระจกต้อลม และท่านผู้ชมมีปัญหาอย่างไรกับดวงตาของท่านคะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค